สวัสดีนะครับผม แม่ช้างเรียงแถวกันกินหญ้านะครับก็กินกล้วยอ้อยนะครับ ผลไม้จากนักท่องเที่ยวนะครับผม ภูพิงนะครับ ดูครับแม่ช้างนะครับ เยอะนะครับ นี่นะครับผม ภูพิงนะครับผม โอเค นะครับนี่นะฮะ แทรกดูหน่อยว่าลูกชายเราทำอะไร ดูลูกชายเราเตรียมอะไรกินกล้วยอยู่นะครับ โอ้ด้านหน้าเต็มเลย เปลือกปอกเปลือกกล้วยเต็มเลยนะครับ ปอกเปลือกกล้วยโชว์นักท่องเที่ยวอยู่อีกแล้วนะครับผม
Venga, ponte tú que te grabe. Oye, que pelan los
ดูฮะ
Toma tú. Ahí.
Dale, dale otro de comer, venga.
Espera, espera, ya me he quedado. Relaja.
อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวที่มาป้อนนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ มาป้อนกล้วยอ้อยอย่างเดียวครับผม
¿Me queda plátano? ¿Me ha hecho gastarlo y te podría haber dado? Ponte, ponte.
ดูครับ
Este es buenísimo, ¿eh?
แกะเปลือกแกะเปลือก
Es que tiene 3 años. Es igual de alto que tú.
Banana banana กินแต่กล้วยนะครับ
Pues me digo los grandes, que todo el mundo con el pequeño y los grandes. Es que me da miedo. Vamos, Celia, corazón.
¿Quieres que te ayude? Vamos juntas o algo.
Venga, que se está libre.
Toma, cariño, toma. Nada, nada.
นี่แกะเปลือกไวมากนะดู FC ดูนะครับ การแกะเปลือกความว่องไว
Y grabar.
ของน้องภูพิงเรา
¡Jolines!
โอ้ว่องไว
Ay, espera.
บางทีก็ไม่แกะนะครับ บางทีก็แกะนะครับ
Mireia, cariño. Que si no, no te veo.
อะไรดิเอา ไหวไหมลูกไหวไหมกินไหวไหมลูก
Se que le quita la...
Sí, le quita la piel.
¿Cómo la quita?
No, mira, mira.
Ah, que lo estrujando, ¿no?
Muy fuerte. Pero qué listo que eres, hijo. Ese que es gigante.
Pero acarícialo un poquito, que va a decir el elefantillo, pues esta no me quiere.
No, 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 yo a una distancia prudente.
Venga.
เต็มเลยครับเปลือกกล้วยด้านหน้าเต็มเลยนะครับ
Va, teta, que si no.
นี่ ใต้ขาก็มีฟักทอง ฟักหม่นหญ้าไม่กินนะฮะอ้อยก็ไม่กินนะครับ กินแต่กล้วย อะไรที่แข็งๆไม่กินนะ ฟักหม่นก็ไม่ได้แข็งก็ไม่เอานะครับ ไม่ชอบไม่หวานนะครับ ชอบกินกล้วยครับ นุ่มดีแล้วก็หวานนะครับ
Me grabas a mí y le doy yo. Me caches ahora te pones a darle. No estamos coordinadas, Mireia.
Le voy a dar tres, ¿eh?
No, uno, uno, uno.
Coño.
Mira, ahora sí, ya me he soltado. Ya no me da miedo.
กินก่อนกินก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นเนาะเดี๋ยวค่อยกอดจูบนะครับ เย้ เนี่ยโอเค bye bye ครับมาเอาให้กินอยู่ bye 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 ลูก bye bye
No quiere.